โอ้ยเหี้ย โดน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 กูโดน กูโดนไอ้เหี้ยกูโดนเพิ่งเปิดคลิปเองใจเย็นกูเพิ่งเปิดคลิปกูเพิ่งเปิดคลิปใจเย็นไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้
As we dance, what we say, and what again, KUY, and we again, you know, back in, and what we say you,
อยู่ใกล้ไอ้สัตว์มานี่ดิ
as well.
กูจะเอาอีเต๋อเจาะหน้ามึงกู set spawn เรียบร้อยอยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะมองไม่เห็น มันยิงกูตรงไหนวะ ตรงนี้ปะเนี่ยซิกแซกซิกแซก มีทุกอย่างเลยมั้งเหี้ย
มึงนี่มันโง่จริง
เหลือ 11ไม่เป็นไรเอากูเกิดที่เดิมแล้วโอ้
มึงนี่มันโง่ดักดาน
มันอยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงออกมาเหี้ยมึงจะหนีกูเลยมั้งเหี้ย
ภาพจำยังชัดเจน
มึงรอกูเบิ่งก่อน แกไม่รอดแน่มากูมีที่เบิ่งละ ไอสัตว์มึงอยู่ไหน ได้ข่าวมึงมีหมวกนี่มึงมีหมวกนี่ มึงอยู่นี่ตอนเช้าไอ้เหี้ยมึงออกมาดิสัตว์มึงอยู่ไหน มึงแหกตาออกมามึงทำอะไรมึงทำอะไรคนในหมู่บ้านกูมึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไรคนในหมู่บ้านตายห่าไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ตัวนี้ไอ้ตัวนั้นไปไหนอ่ะ มันไปไหนวะ ซอมบี้เด็กเนี่ยมึงมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยมึงจ้องหน้ากูมึงมองหน้ากูมีปัญหาอะไร มองหน้ากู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 หรอ มองหน้ากูหรอมองหน้ากูมองหน้ากูมองหน้ากู มองหน้ากูนี่มองหน้ากูไอ้สัตว์ตายห่าตายเหี้ย แล้วมันแหลกอะไรตายซะอ้าว กลายเป็นซอมบี้ใต้น้ำเฉยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม สุดหล่อประกบแล้ววันนี้ เรามาอยู่ในเกม minecraft EP 2เช่นเลยผมวู้ฮู้
Wow.
โอเคแล้วผมก็เป็นไง การเปิดคลิปแบบเร่าร้อนวันนี้เราจะมาทำการ ขุดถ้ำกันนั่นเองนะผม เป็นไงเป็นไง วันนี้เราจะมาขุดถ้ำหาเลี้ยงชีพกันเองแต่ก่อนขุดถ้ำนะผมจะหาบ้านก่อน มาบ้านเอาอันนี้ละกันบ้านโมเดลมันสวยดี จะเอาเป็นบ้านแบบ ที่เราจะอยู่เลยตรงนี้เลยนะ ก็คือเราจะต้อง อันนี้ก่อนนี่ ขุดออก โอ้ยแค่ขุดยังแหลกเลย วางเตียงไว้ตรงนี้แล้วกัน กูบอกว่าอย่าเข้ามาเดินเล่นบ้านกูมึงก็ไม่ตีเป็น NPC คอมขาดไปนานแล้ว บอกเลยมึงไม่รอดถึงจุดนี้หรอก แค่ ลูกบ้านเท่านั้นแหละ
แค่รปภ
กูอะ กำนันอยากให้มองหน้าหาเรื่องเหรอวะช่างเดินหาถ้ำแบบ จริงๆอยากได้ถ้ำแบบเป็นภูเขาอะเป็นถ้ำแบบขุดเองตรงภูเขาอะตรงนั้นมันจะมีแร่เยอะกว่าเพราะมันอยู่ตรงภูเขาไง ตรงภูเขานี่มันจะมีแร่เยอะมันคือ biome mountain นะกัดของเรานั่นเองนะ ที่เราจะต้องมาอยู่ตรงนี้เรา sugar cane นะเราก็จะไว้แบบข้างหลังเราจะมาทำฟาร์ม sugar cane แล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ไปหา biome กันนะก็คือ biome ที่เราจะหาได้เป็น biome mountain นั่นเองสำหรับในการ ขุดถ้ำ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ซากุระนะเป็นมันชื่อว่า biome อะไรนะ เรียกซากุระแม่งเลยแล้วกันแต่ มันอยู่ตรงภูเขาไงประเด็นอะเข้าใจปะ มีประตู Nether ด้วย โอ้โห แม่งดีหลายๆเลย นี่มันอยู่ตรงประตู Nether พอดีแล้วกันแม่งเป็นภูเขาที่มี ซากุระ ใช่ไหม มันใช่ซากุระไหม มันชื่ออะไร พิงค์ พีเทอร์เรใช่ไม่รู้เหมือนกันกูโง่อังกฤษ เอาเป็นว่าตรงนี้แหละนี่แหละคือถ้ำของเรา โอเค นี่ได้ละ สิ่งที่เราจะทำก็คือ ก่อนที่เราจะเจอถ่านเราก็ต้องเจอ ไม้ก่อนไม้เผาก่อนก็ได้โอเคทีนี้ก็มีแสงสว่างแล้ว พอเรามีแสงสว่างปุ๊บเราก็จะ เริ่มทำท็อตนะ ถ้าจะทำ
อะไรคือการมีแสงสว่างและเริ่มทำทอดวะเหี้ยอะไรเนี่ย
ขุดถ่านก่อนแต่เราขี้เกียจหาถ่านเราก็เลยจะเอาเป็น ไม้แทนกันแล้วกันคือแบบ คือนั่งทำอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะสร้างอารยธรรม เอามาให้หมดเลย เราไม่กระจายทรัพยากรอะไรนั้นเรางกทรัพยากร เรามีโอ้โหมืดจัด อะไรคือความสว่างก่อนฝากไว้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แต่ตรงนี้ทุบทิ้งโอเค ตอนนี้มืดแล้วนะ เหมือนจะมี สัตว์ตกใจไม่รู้ว่า ตัวเหี้ยอะไรอย่าง นี่ไงอาณาจักรกู เดี๋ยวกูกิน KFC กันแล้วนึง แซ่บหลายมีประตูด้วยเอาไงดีนี่ โอ้โหมึงยังจะยิงโดนอีกนะ โอ้ มึงก็ใจเย็นคุยกูก่อน นี่ไอ้สัตว์ประตูแบบ DIY เหี้ยมึง ไม่มีทางเข้ามาได้หรอกไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวมึงเจอกูตอน late game นึงตอนนี้กูฟัง เนาะเป็นไง เนาะเป็นไง แสงสว่างมาเต็ม แล้วก็ขุดถ่านกันเลย เฮ้ยเหล็ก สวยเลยเงี้ย พูดจริง เอาไปแอคเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็ก โคตรดี อ๋อ มีเลยว่าดิ มีปะ โอเค ไม่มีละ เราได้เหล็กมาเท่าไหร่นะ 10 ก้อน เราอยากได้สักประมาณ 30 ก้อนนะ โอ้โห ถ้าได้ 30 ก้อนนี่เราพอดีเลยเนี่ย เอ้ย มีเละอะไรทองแดงเหรอ ใจหมดนึกว่าอะไร เอาเป็นขั้นบันไดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวทำเป็นขั้นบันไดลงไป เดี๋ยวจะมาอัดอีกทีตอนขุดลงไปข้างล่างเลยก็แล้วกันนะ ก็ ขออนุญาตทำสคริปต์แล้วกันนะครับ ฟู่ๆโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาที่เรียกว่านานพอสมควรที่ผมจะได้ขุดลงมา ผมขุดลงมา อุ้ยมันแหลกเหี้ยอะไรวะ ผมเนี่ยขุดลงมาในพิกัดที่แกน Y ที่ 12 นะ แล้วก็เจอถ้ำหลวงใหญ่แต่ ยังไม่ได้ลงไปสำรวจนะ ผมว่าจะลงไปสำรวจตอนจะไปหาเพชรอะไรอย่างงี้ แต่ ผมตอนแรกผมจะมาขุดแต่ประมาณ แกน Y 59 ประมาณนั้น แล้วก็เอาไว้หาเพชร แล้วก็กลับขึ้นมา ขุดตรง 59 เฉยๆ มันมีลบ 59 ก็คือเพชร แล้วก็ 59 เฉยๆ ตรง 59 เฉยๆ น่าจะเป็นเหล็กเนี่ย แต่บังเอิญผมขุดมาเรื่อยๆผมก็เจอเหล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้เหล็กมา
มันมั่วอย่าไปเชื่อมัน
21 ก้อนนะครับผม บวกกับอันเก่า 10 ก้อนที่อยู่ข้างบนนะครับผม ก็มีประมาณ 31 ก้อนพอดี ก็เอาเป็นว่า มัน complete แล้วกันนะผมในคลิปนี้นะ ในการหาเหล็กมาแล้วก็ชุดเกราะเหล็ก แถมถ่านมาด้วยเยอะเลย นี่เฮียถ่านกูอยู่ไหนโหกูระเบื่ออย่างเลยมีอะไรมาเยอะแยะไม่รู้ โอเค นะจ๊ะ ก็จะเอาเข้าไปไว้นี่ นี่อยู่นี่ เรียบร้อย เอาไม้มันนี่ สติ๊กแล้วก็ถ่าน โอเค
มึงจัดเหี้ยอะไรเนี่ย
มา เรามาเริ่มทำการเผากันเลยโอเคนะผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ถ่านแบ่งมาใช้บ้างโอเค สำหรับเหล็ก30ก้อนของเรานะโอ้โหแบบ นานมากเลยนะจริง เป็นไปได้ยังไง เหล็กหมดได้ยังไง ฮะ จากการคำนวณมันไม่น่าผิดนี่เหล็ก31ก้อน
มึงยังไม่ได้คำนวณเลย
แล้วก็ สร้างเซตของกับอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ เราขาดอะไรไปเหรอ
ขาดใจ
เอาโล่ดีกว่า โล่น่าจะดีกว่าแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม ใช้เวลานานมากเลยนะสำหรับการที่เรานั้น ได้เล่น Minecraft ใน EP นี้อาจจะตัดต่อให้มันดูสั้นๆลงนิดนึงแต่ ไม่นานจริง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปสลีปก่อนไม่ไหวแล้วแบบ ตาจะปิดแล้วก็ ไปแล้วครับ